สำบายดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ขอนำพาพี่น้องเข้าสู่ บริเวณวัด บ้านโพนเมืองครับ เป็นพิธีกรรมอีกพิธีกรรมหนึ่งครับ คือบุญข้าวสากครับพี่น้อง นี่พี่น้องกำลัง ทยอยเข้าสู่ วัดแล้วครับ เพื่อมายายข้าวสากนะครับ ใน เช้ามืดของ มื้อคืนเพ็ญครับ มื้อวันเพ็ญเดือนสิบ บุญข้าวสากพี่น้อง โอ้ตอนนี้ เป็นคืน วันสวรรค์เปิดครับพี่น้องบุญข้าวสาก คืนเพ็ญเดือนสิบครับ ครับพี่น้องครับ
ว่าจะตีกล้องมากัดกันเลย
ตอนนี้ ตีสามแล้วครับพี่น้อง พี่น้อง บ้านเฮาครับมารอสิเข้าไป ย้ายข้าวสากครับพี่น้อง อยู่หน้าวัดครับเต็มอยู่ตอนนี้ครับ
เจ้าเขาไปข้างล่างล่าง
ครับ พอตอนนี้มาถึงบริเวณ วัดครับ เพื่อสิมาย้ายข้าวสากครับพี่น้อง เป็นเวลา ตีสามครับ นี่คือ พิธีกรรมครับ พิธีกรรมสามโลกครับพี่น้อง เป็นมื้อ คืนวันสวรรค์เปิดครับ เอาข้าวสากมายายครับพี่น้องเพื่อ อุทิศ ส่วนกุศลไปให้เทวบุตรเทวดา และกะ บรรพบุรุษครับผู้ล่วงลับ พร้อมด้วย ภูตผีปีศาจบ่มีญาติทุกโตทุกตนครับสิได้มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลมื้อนี้ครับ ในคือเอ่อมื้อ วันเพ็ญเดือนสิบครับบุญข้าวสากครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับตอนนี้ครับ พี่น้องก็ทยอยกันเข้ามาสู่บริเวณวัดครับพี่น้องเพื่อมาย้ายข้าวสากครับ ตีสามครับเป็น เวลา ที่เพิ่น นัดกันครับพี่น้อง เริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วครับ ตอนนี้ครับพี่น้องครับบริเวณวัดตอนนี้คน เต็มแล้วครับพี่น้อง โอ้มีทุกทิศทุกทางครับ รอบวัดเลยครับ เพิ่นมาย้ายข้าวสากครับ ช่วงเวลาตีสามพระตีกลอง เหลียวครับพี่น้อง พี่น้องครับหลังจากที่ เอาข้าวสากไป ยายมือขึ้นนี่ครับช่วงตีสามครับเศร้าเศร้ามืดช่วงตีสามมือนี่แหละ อยู่ที่วัดครับแล้วครับก็เอาข้าวสาก มาหน้าโอ้เออแม่นครับเอาข้าวสากมาหน้าครับ เอามาใส่ตะแหกครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่าบ้านทั้งพี่น้องสิคือทั้ง บ้านไทเฮาบ่ครับเพราะว่าประเพณีครับ เฮ็ดคือกันครับแต่การ ปฏิบัติบางครั้งบางเทื่อก็อาจจะคลาดเคลื่อนกันไป แต่ว่าก็เอิ้นบุญข้าวสากคือเก่าครับพี่น้องบุญข้าวสาก แต่ว่าพี่น้องบ่ฮู้ว่าทั้งบ้านอื่นเพิ่นเอาข้าวสากไป ไปหน้าบ่คือทั้งพลเมืองบ่ครับพี่น้องแต่ทั้งพลเมืองเพิ่นสิเอาข้าวสากมาหน้าครับ เอามา ถ้าตามภาษาบ้านเฮาก็ว่าเอามา เส้น ตะแหกครับผู้แหกหญ้าแหกครับผู้ รักษา ให้หน้า ให้เพื่อนได้กินของหวานของข้าว อาหารหวานข้าวครับหมากผู้บุรีครับพี่น้อง นี่คือประเพณีที่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาเฮ็ดพาทำมาครับก็ได้เฮ็ดนำกันครับพี่น้อง เพื่อว่ารักษา ฮีตของประเพณี ตามที่ผู้เฒ่าพาเฮ็ดครับ เมื่อคืนนี่เป็นคืนวันสวรรค์เปิดครับมื้อบุญข้าวสากพี่น้อง ก็เลย เช้านี้ครับก็ได้เลยเอาข้าวสากมาหน้าครับ มาทุกไฮครับพี่น้องมาทุกเจ้า ครับ นี่ครับธงหน้าเขาครับพี่น้อง ธงหน้าเขาบางเจ้าเพิ่นก็กลับไปแล้วครับแต่ว่า ผมมา สวยเนียครับพี่น้อง เอาข้าวสากมาหน้าครับเอาข้าวสากมาใส่ ตาแหกครับเอามาให้ตาแหก อาหารหวานข้าวหมากผู้บุรีครับ ตามปีตามเดือนครับเพื่อให้เขาสิได้งาม เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ ประเภทนี้เพิ่นพาเฮ็ดกะเฮ็ดน้ำน้อพี่น้อง